สวัสดีแม่แม่เล็กจ้า
จ้า สวัสดีจ้า
เนี่ย เอฟ ซี เพิ่นว่า
ไอ้เนาะ
อยากได้สามตัวแคนแคนแม่คุณแม่ เป็นจังไดงวดนี้ได้คำนวณไว้ไป
โอ้ ตามตัวเจนเจนมันก็เว่าน้ำยากตัว มันหลายหาง บนมันก็
มันมี
มันหลายหางวันนี้ขั้นขั้นจัดตามตัวมันหางละแปดชุดพุ่นน่ะ แม่ก็เลยว่าสีสีคัดเรียนเอาแบบเสี่ยงๆดอกแม่ว่าท่านให้ดอกตามตัวแม่แพงอยู่
อ่า มันเข่าทั้งสามเลยบ่แม่
อ่ะ
ค่ะมันเข่ามันเข่าทั้งสามเลย
แม่จัด แม่แม่จัดหาลักหน่อยมันก็แปดแปดตัวผลว่าถ้าถ้ามาวัดว่าเอาเต็มบัดนี้
อืมแปด
เขาจัดที่ว่าเสี้ยนไหนคือให้คนว่าลักร้อยเขาบ่เคยรู้แม่ก็มาจับใส่แม่ก็เลยเสี่ยงนะ
อืมแม่ได้จักหาง
โอ้แม่กำลังเฮ็ดอยู่ เอาสองตัวละไปก้อนติดเจ็ดนั่นละไปก้อนแม่ว่า
อ๋อจ้าได้ได้อันแต่ว่า
ถ้าถ้าเน้นล่างแม่ก็จะเน้นตุ้มเบิ้ลนั่นละที่แม่ให้ไปนั่นละ
อืมแบบนี้สองสามตัวนี่ให้รอก่อนแม่สิเอาแขนแขนเนาะ
ที่ที่แม่นั่นเฮ็ดตามตัวแม่แม่บ่ทันให้ดอกงวดนี่
บ้า
เพราะแม่ส่งให้แม่แม่บ่ได้มั่นใจค่ะในในหลักร้อยเขากับหลักหลักหน่วยนี่ เขาให้ติดเลขคู่ไว้โน่นหลักหน่วยบนล่างเขาให้ติดเลขืขี้
อ ม
หน่วยนะ
จ้า
แม่ก็เลย
จ้า
แม่ก็เลยจัดในในชุดของแม่นะที่มีหน่วยติดตัวใดเองสินะ
อืม
มันก็ล่างสามหน่วย บนก็สามหน่วยสินะสามตัวสินะ แม่ก็เลยจัดอยู่ในหันที่ให้ ให้ เอฟ ซี ไปกับที่ที่ที่ สัมภาษณ์กันเที่ยวแรกกันเนาะ
จ้าบาดนี้สองตัวนี้
แม่ก็ที่เจ็ดนั่นละไป
สองตัวนี้เข้าประจำบ่แม่
สองตัว
บ่มีหลุดบ่
แม่แม่ แต่ว่าแม่แม่มักรักเจ็ดแต่ว่าแม่ให้ให้อันถ่ายรูปไปทางอัน เอฟ ซี ที่เห็นขอมาทางไลน์แต่ถ่ายรูปไปมันหลายตัวตอนกับแม่เน้นเน้นให้ที่ที่ให้อัน
จ้า
YouTube ไปหั่นล่ะซุ่ม ซุ่มเจ็ดเจ็ดนั่นล่ะ เจ็ดสี่สี่เจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าแล้วก็ศูนย์สี่สองศูนย์นี่อย่างที่ว่าแม่ทำบนได้ตัวเด่นตัวไหนแม่ก็จัดชุดออกมานะ
คือ คือ แม่เน้นคือชุดเน้นแล้วแล้วเนาะค่ะเนาะอันแม่ทวนให้อีกแม่ค่ะมีตัวใดแน่เอาเน้นๆเลยค่ะแม่แบบงบน้อยเลย
นั่นแหละ เนาะงบหน่อยสิ
จ้า
โอ้ มัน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 มีไปกลับอยู่สองคู่ไหมเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดกับเจ็ดสี่สี่เจ็ดไหมอันที่ว่าอันอันชุดที่ว่าเนี่ยมันเป็นมีไปกลับไหม
จ้าให้เขากลับเอาแล้วเนาะ
ก็ว่าให้ให้ให้เลขคู่ค่ะก็ว่าเป็นเป็นเน้นคู่บนมันก็ศูนย์สี่เจ็ดสี่สแล้วแล้วก็ สี่หกติ
อย่าเด้อแม่
ถ้าสี่หกนี่แม่บ่ทันได้ให้ไป
อันที่เน้นๆนี่คือเจ็ดเก้าบ่
อืม ที่ติดเจ็ดเนาะ
จ้ามีมีหยังแน่จ้า
เจ็ดสี่ ศูนย์สี่
เดี๋ยวเด้อแม่จ้าจ้า
อืม
เจ็ดสี่
เออ
ศูนย์สี่
จ้ะแล้วก็สองศูนย์
จ้า สองศูนย์ จ้า
เออมันมันแต่ว่าสองชุดนี่มันมันเป็นไปกาตามมันมันบ่แม่นเลขไอ้ไอ้หน่วยคู่เนี่ยก็เลยบ่มั่นใจก็ให้หน่วยคู่มาทุกกว่าบ่เคยหลุดนะ แม่ก็เลยเอาแค่ศูนย์ศูนย์สี่กับสองศูนย์กับเจ็ดสี่นั่นละ
ค่ะ จ้าเจ็ดเก้าเนาะ
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนี่อาจจะเป็นล่างก็ได้เพราะแม่เฮ็ดบนกับศูนย์นี่มันมันเด่นในเจ็ดทั้งสองทั้งบนทั้งล่างแม่
อืมเขาเขาว่าวิ่งตัวใดก็แม่เซียนที่เขาบ่เคยหลุดน่ะ
อืม คาว่าเลขคู่อันหน่วยบนว่าซั่น มันมันหน่วยบนแม่บ่ได้ให้เบิดเนี่ยหน่วยบนน่ะมันก็ คัดสิไล่มันก็ แม่ก็เอาอยู่ในสูตรแม่ไม่เด่นในเจ็ดเนาะแม่ก็
จ้า
มาเจ็ดสี่แล้วตั้งก็อีกตัวนึงก็คือเก้าหกกันเนี่ย
ค่ะคือเด่นในสูตรแม่เนาะ
เก้าหกตัว เอาเอาเอาให้สี่ห้าห้าคู่นั่นแหละที่ว่าสองศูนย์ศูนย์สี่แล้วก็เจ็ดสี่แล้วก็เก้าหก
เก้าหกเนาะ อืมแม่ฝันดีบ่ล่ะแม่งวดนี้ ฝันดีบ่เสี่ยงเลข
แม่ ฝันแม่มาแล้วมาแต้มอยู่แม่แม่ว่าตกเลขฝันเดี๋ยวนี้รู้สึกว่า อันไม่ค่อยนี่ อืม
บ่สู้เลขคำนวณ
แล้วก็สี่หก สี่หกสี่หกดูด้วยเพราะว่าที่ที่ที่แล้วแม่ให้ติดเลขติดเจ็ด
โอ้สี่หกยังไม่ได้
เพราะแม่ยังยังไม่ให้ เอาสี่หกไปตัวหนึ่ง
จ้า
ที่ว่าเลขเลขไอ้มันนั่นที่ว่า หน่วยคู่ของเขาเนาะ อืมจัดจัดในหลักกันแหละในหลักที่เรียนได้นั่นแหละ
จ้า
อัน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 นั้นแม่เลขล่างแม่ก็ใส่สี่หนึ่งหาหนึ่งเออค่ะ สี่หนึ่งแล้วก็หนึ่งห้าไม่ต้องกลับสี่หนึ่งแล้วก็หนึ่งห้า
เลขล่างเหรอแม่
วง จะเลขล่าง
สี่หนึ่งบ่
สี่หนึ่งหนึ่งห้า แล้วก็แปดห้าที่ยังที่ยังไม่ได้ให้ลงนะเมื่อที่แล้ว
จ้า
แต่แล้วก็มีมีให้เจ็ดหนึ่งแล้วก็แปดหนึ่ง ไม่ต้องกลับ
ค่ะลูกสีวงโตแม่มากแม่มากตัวใดเนาะค่ะพิเศษ
แม่แม่เพื่อนแม่แม่เน้นแม่มันอยากว่าล่างนี่ แม่อยากปั้นพวกเบิ้ลไหมหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดไปสิไหม หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าห้ามันมีสี่สองสองที่สี่กับสองสองแต่ว่าแม่แม่ แม่บ่มักด้วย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 
แม่ แม่สิฟันตัวใดเลขเบิ้ล
เลขเบิ้ลน่ะแม่ปั้นเจ็ดเจ็ดกับหนึ่งหนึ่งนี่แหละแต่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง แต่ว่าเขาว่าหน่วยขีดลางมันกับเก้าก็ขีดเก้าเก้ามีอยู่เจ็ดเจ็ดมันก็ขีดห้าห้าก็ขีดหนึ่งหนึ่งก็ขีด ไอ้ฟันคักเอา เอาหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดเจ็ด
จ้า
อืมหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดเจ็ด
ค่ะเลขบนเด้จ้าแม่บนฟันตัวใดบน
ตาลงมากันครับ บนใช่
จ้า
แม่ก็ศูนย์ศูนย์สี่กับเก้าหกนี่แหละ มีเจ็ดสี่ด้วยอ่าสามชุด แม่ก็ให้ยากเพราะแม่ก็มองไม่เห็นเนาะแต่ว่าจะให้แม่แม่ฟันแม่ก็ชอบส่วนตัวเนาะ
จ้าเอาชอบส่วนตัวเราเลย
อืม แต่แต่แม่แม่ให้ทางไลน์แม่ถ่ายให้ทุกแม่แม่ถ่ายถ่ายถ่ายส่งให้ทุกคนถ่ายรูปอะ
จ้า
ถ่ายรูปที่ตัวเลขแม่ มันมีขีดมันมีเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าสี่เจ็ดเจ็ดสี่มันมันจะมีไปกลับอย่างเงี้ย มันก็เลยเป็นหลายคู่แม่ที่แม่ถ่ายแต่แม่ก็วงเล็บให้ให้ที่ถ่ายให้ เอฟ ซี นั่นแหละ
จ้า
เพราะว่าโอปอนะถ่ายถ่ายไปไปอาจารย์ใหม่จะพึ่งก่อน เอาก็หากินหัวท่านหากินของไปประมาณเนาะดอกอืมหาอาจารย์ใหม่ไปหน้าเพื่อของจอบของใหม่เนาะ เอฟซีก็พูดอยู่ก็นี่โอปอ
<laughs> บ่คันคันมันบ่เข้า
โอปอไป
มันเป็นจั่งซี้ถ้ามันบ่เข้าเขาก็บ่เบิ่งน่ะแหม จักสิว่าจั่งใดแอดแฮ่งขี้คร้านไปเนาะแฮ่งอยากเฮ็ดแต่ผู้เก่า บัดนี้คันคันเลขเขาหลุดแหน่เพิ่นก็บ่เบิ่งหั้นนะก็เลยได้หาใหม่ไปเรื่อย
เฮ็ดแม่นของเจ้าของ
อืม
มันมันลำบากใจเนาะลำบากใจเนาะการให้โอ้แม่คิดคักเด้
แม่ น อืม
ตั้งแต่มือออกคนนี้ไม่คิดต่อปานนี้ ให้ตามสูตรอยู่แต่ว่ามันหลายสูตรแต่คนที่เข้าตัวใดเฮาก็บ่รู้เนาะสูตรเฮามาจังซี่เนาะ
ให้ ให้เอฟ ซี โทรหาแม่ก็ได้เนาะมื้อสุดท้ายน่ะ
คันแม่ คันแม่คัดออก
อัน
จ้า
เบอร์แม่เบอร์ใดน้อ
ศูนย์ ศูนย์เก้าสี่เด้
จ้า
หนึ่งสองแปด
จ้า
หกแปดสองหก
อืม โทรหาได้เนาะมื้อสุดท้าย
เอฟซีก็มาจากเนี่ยแหละนายขี้โอปอนี่แหละทั้งมันไหลกันไปเป็นน้ำไปเลยก็มี
<laughs> ค่ะ โทรเล่นนำคุณแม่ได้เนาะค่ะเนาะ เป็นแนวทางให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
แนะนำได้เลยค่ะตัวใด ตัว ตัวไหนมันมีกลับแม่ก็กลับให้ตัวไหนไม่กลับมันก็ให้ตรงๆอืม